สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็มีเกมหนึ่งเกมมาแนะนำนะครับเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับเป็นเกม แนวสยองขวัญเกมติดเกาะนะครับก็ ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับนั่นก็คือ Sons of the Forest นะครับในวันนี้เราก็จะมาดูกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจในเกมนี้กันบ้างเอาละครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูได้เลยครับ Sons of the Forest นะครับเป็นเกมแนวเอาตัวรอดนะครับไปพร้อมๆกับการสำรวจเรื่องราวปริศนาในป่านะครับที่เต็มไปด้วยสิ่งแปลกประหลาดที่คุณอาจจะคิดไม่ถึงเลยก็ได้นะครับโดยตัวเกมภาคที่สองนี้นะครับจะเปลี่ยนจากเครื่องบินตกแล้วก็ตามหาลูกนะครับมาเป็นหน่วยรบพิเศษที่เครื่องบินตกกลางป่านะครับ แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตแบบประหลาดๆเนี่ย อาศัยอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะ ส่วนตัวเรานะครับคือหนึ่งในหน่วยทหารนะครับที่ถูกส่งไปตามหาเศรษฐีที่หายตัวไปบนเกาะนะฮะแต่คุณก็พบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยมนุษย์กินคนนะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องทำนะครับก็คือการเอาตัวรอดนะครับแล้วก็สร้างสิ่งต่างๆสร้างไอเทมและต่อสู้นะฮะไม่ว่าคุณจะเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นกับเพื่อนๆนะครับโดยเกมนะครับจะไม่ได้เน้นหนักไปที่แอคชั่นอะไรขนาดนั้นนะครับจะเป็นเกมแนวจำลองการเอาชีวิตรอดในแบบสยองขวัญนั่นเองนะครับที่ผู้เล่นนะครับสามารถสัมผัสอิสระในการใช้ชีวิตในเกมได้นะครับคุณเป็นผู้ตัดสินใจนะครับว่าจะทำอะไรจะไปที่ไหนจะทำอย่างไรเพื่อที่จะเอาตัวรอดแล้วก็อยู่ได้นานที่สุดนะฮะ ในเกมนี้นะครับคนป่าแล้วก็ตัวอื่นๆนะครับที่ไม่เหมือนที่คุณเคยเห็นมาก่อนเลยนะครับมันคือหัวใจสำคัญนะครับของเกมนี้เลยนะครับเป็นการผจญภัยครั้งใหม่ของเกมนี้ก็ว่าได้นะครับที่บอกเลยว่าพร้อมจะส่ง คุณกลับไปที่เซฟของคุณได้เลยนะครับคุณจำเป็นที่จะต้องมีอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนขวานกระบองไฟฟ้านะครับแล้วก็อาวุธอื่นๆนะครับเพื่อปกป้องตัวคุณเองนะฮะพวกคนป่านะครับสามารถจำการกระทำของเราได้นะครับและเรียนรู้ที่จะต่อสู้กับเราได้ด้วยนะครับเลือก เอ็น พี ซี ที่เป็นเพื่อนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นคนเดียวหรือกับเพื่อนๆก็ยังจะมี เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับคอยช่วยเหลือเรานะครับสามารถสั่ง เอ็น พี ซี ของเราทำงานต่างๆในระหว่างที่เราไม่อยู่ได้ด้วยเช่นกันนะครับถึงเกมนี้นะครับจะเป็นเกมเน้นเล่นคนเดียวนะครับแต่การออนไลน์ยังไงก็สนุกกว่าใช่ไหมครับมีข้าวของให้เราเก็บมากมายนะครับแล้วก็มีรางวัลที่ดีกว่าด้วยนะครับดังนั้นนะครับการเล่นแบบร่วมมือหรือว่าเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยเอาตัวรอดกับเพื่อนๆเนี่ยสามารถแชร์ของและวัสดุต่างๆ ทำให้การเล่นเกมนี้เนี่ย สนุกขึ้นได้แน่นอนนะฮะแต่ใช่ว่าทุกคนนะครับที่ออนไลน์จะเป็นมิตรนะครับถ้าไม่ใช่กับเพื่อนๆนะนะ เพราะบางคนนะครับก็จ้องจะเอาทรัพยากรของคุณแน่นอนนะฮะคุณหามาได้เท่าไหร่นะครับเขาก็พร้อมที่จะขโมยของคุณไปเช่นกันนะครับ และก่อนหน้านี้นะครับทีมงานนะครับได้ประกาศไว้ว่ายังมีของอีกมากมายนะครับที่เขาต้องการเพิ่มลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นไอเทมต่างๆหรือว่ากลไกต่างๆนะครับความสมดุลของ gameplay นะครับแล้วอื่นๆอีกหลายๆอย่างนะครับแต่ทางทีมงานก็ไม่อยากให้เกมมัน ออกจำหน่ายช้าเกินไปนะครับดังนั้นนะครับ ทางทีมงานนะครับก็ตัดสินใจนะครับวางจำหน่าย เกมนะครับเพื่อให้ ชุมชนแล้วก็คนเล่นเกมหรือว่า community ช่วยกันพัฒนา ต่อยอดแล้วก็ เพิ่มในสิ่งที่ตัวเกมอาจจะขาดหายไปนะครับดังนั้นนะครับทีมงานก็เลยตัดสินใจวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับโดยจะจำหน่ายในระบบ Early Access นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่สนใจเกมนี้อยู่นะครับ Sons of the Forest นะครับก็จะวางจำหน่ายในวันนี้นะวันนี้นะครับน่าจะตอนเที่ยงคืนนะเราก็ยังไม่ทราบราคาว่าราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับเกมนี้บอกได้เลยว่าเป็นเกม เดียวกันกับ The Forest นะแต่แค่เป็นในยุคสมัยใหม่มากขึ้นนะครับแล้วก็มีอะไรต่างๆที่มันทันสมัยมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็เตรียมตัวไว้เลือกตี้ไว้เลยนะครับสำหรับ Day วัน โอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย